สวัสดีครับผมสวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ มีเหรียญนะครับเจริญพรกลางนะครับผมมาคั่นนะครับ มีเจริญพรกลางมาให้รับชมนะ ครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ ตุลานะครับ65นะครับ ตอนนี้กระแส เจริญพรกลางก็กลับมาอีกแล้วนะครับกลับมาในช่วงระยะหนึ่งแล้วนะ มาให้เปิดลังนะครับเปิดลุ้นนะครับให้เช่าบูชานะ มีหลายรายการนะครับ ตอนนี้ก็หลักๆผมก็เอาเป็น เน้นที่เนื้อนวะเนื้อเงินนะครับแต่ว่า ตอนนี้เจริญพรกลางนี่ทุกเนื้อนะครับก็ขยับนะฮะปีกเครื่องบินก็ยังมีราคานะครับขยับขึ้นหมดนะครับ ทองแดงนะครับ ไพทองแดงไพเงินทองแดง ทองแดงมันปูนะครับทองแดงลมดำนะครับก็มีราคานะอัมปาก้านะครับ นะมีหลายรายการนะครับสำหรับเจริญพรกลาง นะอันนี้เจริญพรกลางนี่ก็วัตถุประสงค์คือสร้าง หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับที่หน้าวัดห้วยด้วนนะครับนี่ออกรุ่นนี้ออกปี64นะครับเจริญพรกลางนะเนี่ยมาดูนะครับ นี่ผมได้มา เนื้อนวะนะ <coughs> เนื้อนวะนะครับหลายพันอยู่นะครับ ในรายการที่ 2.2 นะ จะมี นวะลงยาจีวรแบบนี้นะแบบเต็มองค์นะครับแล้วก็ครึ่งองค์นะ นวะลงยา พื้นส้มนะครับลงยาจีวรแบบเต็มองค์นะครับ นะก็มีหลาย รายการอยู่นะครับของผมนี่เป็น แบบเต็มองค์นะครับนวะลงยาจีวรแบบเต็มองค์นะขอบป้องอ้อยนะครับ ขอบป้องอ้อยก็จะ สวยงามเป็นที่นิยมมากกว่าขอบเรียบขอบธรรมดานิดหน่อยนะครับแต่ว่า ขอบป้องอ้อยหรือขอบธรรมดาก็น่าเก็บน่าสะสมนะผมว่าสวยทั้งสองอย่างนะ โดยส่วนตัวชอบขอบธรรมดานะครับสวยกว่าดูแบบ ดูคลาสสิกกว่านะครับ ดูสวยกว่านะ แล้วแต่คนชอบเลยนะแล้วแต่มุมมองนะอันนี้ก็เป็น นวะบล็อกทองคำนะครับ บล็อกทองคำ ถ้าบล็อกทองคำนี่จะแบบเต็มองค์นะ หางของ ตัวนี้นะไม่หันอากาศนะครับหรือว่าเป็นยันนะหางจะติดขอบเลยนะ นี่ครับหางจะติดกับขอบเหรียญเลยนะแต่ถ้าบล็อกธรรมดานี่จะไม่ติดขอบนะครับจะห่างจากขอบเหรียญนิดหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้นะ นี่นะบ่งบอกถึงบล็อกทองคำนะครับ นี่หาง หันอากาศนะฮะตรงนี้นะ ครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนะ ไม่ค่อยเห็นชัด เนี่ย กล้องอาจจะมัวๆหน่อยนะ โดนไอน้ำโดนอะไรนะช่วงนี้ก็เริ่มเข้าฤดูหนาวเลยนะตุลานะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าวันพฤศจิกานะครับผมประมาณวันที่6อะไรประมาณนี้นะเริ่มหนาวนะ มีข่าวมานะครับ แต่ภาคใต้นี่ยังน้ำท่วมอยู่เลยนะ ฝนตกนะเพราะภาคใต้นี่ไม่มีช่วงฤดูหนาวนะไม่เหมือนกับภาคเหนือนะครับ นะ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนนะเร่งแสงนะ เร่งแสงได้นิดหน่อยนะครับ นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ ในความสวยของเหรียญนะครับผมนะ เนี่ยความสวยนะใบหน้าหลวงพ่อนะนี่ครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ บล็อกนี้เหมือนกับ บล็อกเดียวกับเจริญพรบนนะครับนะบล็อกเดียวเหมือนกันเลยนะครับผมใบหน้าหลวงพ่อนะจะมีแตกต่างกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะแต่โดยรวมแล้วเหมือนเปียบเลยนะฮะ สำหรับเจริญพรกลางนะครับกับเจริญพรบนนะฮะเจริญพรบนตอนนี้ราคาก็ขึ้นไปสูงริ้วเลยนะ เดี๋ยวก็เจริญพรล่างตามมาแล้วนะครับ นะเจริญพรล่างนี่ผมมีอยู่นะแต่ว่า ไม่ได้ปล่อยนะครับผมเพราะว่ามีแค่2เหรียญนะครับ น่าจะเอาไว้ใส่เอาไว้บูชานะครับ นี่ครับนะสวยงามนะเนียนวะนะครับ นี่จุดเด่นหลวงพ่อนะ นี่ครับท่านั่งสมาธินะ แต่ว่าแบบ นะพระพัก ลืมตานะครับ แบบนั่งแบบ นะครับทำสมาธินะแต่แบบลืมตานะ เนื้อนวะนะครับ ด้านหลังเขียนว่าเมตตามหานิยมนะ แล้วก็มียันนะยัน นะตอกนวะชัดเจนนะ นะครับ เหรียญสวยนะเหรียญสวยนะ เลขโค้ด3หลักนะ344นะเลขโค้ด344นะ นี่นะครับเลขโค้ดถือว่า หายากนะเพราะว่ามีแค่3หลักนะครับแล้วก็มี2หลักนะ จะมี4หลัก5หลักก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าก็สร้างเยอะอยู่นะครับสร้างเยอะอยู่ นะ <coughs> นะ3หลักนี่ใครมีก็ถือว่าหายากนะครับนะ เนี่ย344นะเก็บตอง4แล้วนะครับผมนะ ถือว่าเลขสวยนะ เลข2หลัก3หลักนะครับเลขเรียงสลับหรือว่า เลขเบิ้ลเลขตองนะครับก็ เป็นถือว่าเลขสวยนะเหรียญสวยเลขสวยก็ ราคาสูงเร็วเลยนะผมนะเหรียญนี้ผมได้มาก็ 2,000นะครับผมนะตรงๆเลย 2,000นะผมได้มาประมาณ 2,000นะ เนี่ย เช่าบูชามาแต่บางเพจถ้าแรงๆนะครับบางเพจ ลูกค้าฐานลูกค้าเยอะๆนะครับเพจใหญ่ๆก็จะแพงกว่านี้แน่นอนนะอันนี้ผมได้มาผมถือว่าได้มาราคาที่ถูกมากนะ แต่ผมเอามาบูชานะครับ นะตอนนี้นะแค่ออกปีที่แล้วนะ ตอนนี้กลับกระแสกลับมาเล่นอีกแล้วนะครับมาแรงอีกแล้วก็ราคาก็ทุกรายการก็ขึ้นหมดนะครับราคาขยับขึ้น รุ่นนี้ต้องบอกว่า ขยับขึ้นเป็น step นะครับผมนะค่อยๆขยับขึ้นนะไม่ใช่แบบว่ารุ่นอื่นเหมือนรุ่นอื่นที่จะมีบางรุ่นที่จะอาจจะ โปรโมทบ้างนะครับผมนะแล้วก็อัพราคาอะไรแบบโปรโมทให้แรงอะไรอย่างนี้นะแต่รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ ค่อยๆขยับขึ้นนะแล้วหาลูกค้าก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับณตอนนี้นะหาลูกค้าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับเจริญพรกลางนะ กระแสนะครับนิยมขึ้นอีกแล้วนะ อีกไม่ปี 2-3 ปีนะครับ รับรองว่า แพงขึ้นแน่นอนนะแพงขึ้นเยอะเลยละครับ นะครับแพงขึ้นเยอะเลยละครับ นะ นวะลงยาส้มนะครับก็ตอนนี้ก็ประมูลกันอยู่ที่ 4-5,000 แล้วนะครับผมนะไม่ต่ำกว่า 4,000 นะ นะครับ เป็นแล้วก็มีเนื้อเงินนะครับผมได้เนื้อเงินมานะเนื้อเงินลงยาแดงนะ เนี่ยเราได้มาประมาณราคา 3,000 นะครับ 3,700 นะเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปนะให้รับชมนะครับ นะสำหรับเจริญพรกลางนะฮะแล้วก็เนื้อเงินนะครับนะวันนี้เอา เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะลงยาจีวรนะครับแบบเต็มองค์นะมาให้รับชมก่อนนะครับว่าความสวยประมาณนี้นะแล้วก็ จุดจ่ายตังตรงไหนนะบล็อกทองคำนะครับผม นะครับ ให้ดูแบบละเอียดนะครับ ความสวยงามนะครับ เนี่ย ด้านหลังก็เป็นยันนะครับผม นะครับ นะตอกอักขระเลขยันนะ วัดห้วยด้วนนะแบบย่อๆนะวัดทานอาหารนะวททนะครับตรงนี้ นะครับคนดูไม่ออกนี่ก็ จบเหมือนกันนะครับผมนะตรงนี้นะวัดทานทหารนะครับ ในวททนะ ตอกติดกันเลยนะดูยากนะคนไม่รู้จักนะครับผมนะ หรือว่าคนเพิ่งรู้จักหลวงพ่อใหม่ๆนะหลวงพ่อพัดนะ ตอนนี้ก็ โอ้รุ่นนี้นี่ต้องบอกว่าราคาเริ่มขยับขึ้นนะครับถึงจะขยับค่อยๆขยับขึ้นก็จริงนะแต่ว่า กระแสก็มาเรื่อยๆนะครับผมนะกระแสเริ่มมานะ ลูกค้าก็หาลูกค้าก็เยอะนะครับผมมีคนรู้จักนะครับ นะติดตามนะครับเช่าหาบูชา เหรียญเจริญพรกลางเยอะขึ้นนะครับ หาลูกค้าเยอะขึ้นนะครับ ราคาก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ต้องรีบเช่าบูชานะครับ ผมนะสะสมตอนนี้นะ เนื้อทองแดงมันปูนะทองแดงรมดำก็มีราคาหมดนะ ปีกเครื่องบินนะแล้วก็ ทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะ แบบตัดแบบว่า มี หลังเรียบนะครับ ผมนะมีหลังเรียบด้วยนะ มีขอบป้องอ้อยนะครับ ขอบเรียบนะครับ แล้วก็แบบเต็มองค์ไม่เต็มองค์นะมีหลายรายการให้เรียกอยู่นะครับ แล้วก็ลงยานะครับ ลงยา หลายๆรายการนะครับผมนะ ปากก้าเนี่ยนวะนะครับ นะแล้วก็ เนี่ยเงินนะเงินหน้ากากทองคำนะครับ แล้วก็แบ่งกันไปอีกเป็นโซนๆไปนะครับ แบ่งกันไปหลายโซนอยู่นะ มีหลายเนื้อหลายรายการนะครับ แต่ว่ายังคิดไม่ออกนะว่า ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ นะครับ นี่ครับความสวยงามนะ เนื้อนวะนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามา รับชมนะเนื้อเงินต่อนะสำหรับรุ่นเจริญพรกลางนี่นะครับ นะเอาขั้นเหรียญไข่ปลาหน่อยนะครับผมนะเลี่ยงขั้นเหรียญไข่ปลาหน่อยนะเหรียญไข่ปลายังมีอีกหลายรายการหลาย หลายเหรียญนะที่จะมารีวิวให้รับชมนะครับผมนะ แล้วก็มีแบ่งปันอยู่นะบางเหรียญมีแบ่งปันนะครับ นะลังชนวนนี่นะ <coughs> นะครับประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง Big Survey นะครับผมนะ เราติดตามใกล้ใกล้ถึง500แล้วนะใกล้ถึง500ท่านแล้วนะประมาณสัก400 458ประมาณนี้นะถ้าจะไม่ผิดนะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์นะ กดกระดิ่งนะครับ ผมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะถ้ากดกระดิ่งนี่จะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับภาพผมทำคลิปนะครับ ผมทำคลิปลงแล้วจะมีFC นะครับ พี่ๆ จะได้รับชมเลยนะ ก่อนใครเลยนะ ถ้ากดกระดิ่งนะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ มาอัปเดตนะครับ ให้พี่ๆรับชมนะครับ สำหรับเจริญพรกลางสร้างองค์พระใหญ่นะ หลวงพ่อพัดนะครับ นะวัตถุประสงค์ดีนะวัตถุประสงค์ชัดเจนนะฮะ นะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์แน่นอนนะครับ ผมส่งผลถึงอนาคตนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ จะเป็นพระ หลักๆของหลวงพ่อพัดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับเจริญพรกลางนี่นะ ถึงจะกระแสจะค่อยๆค่อยๆดังราคาค่อยๆขึ้นก็ตามนะ แต่ไม่มีหยุดนะครับ แล้วไม่มีใครมา อัพนะครับ ไม่มีใครมาสร้างกระแสนะครับนะสำหรับรุ่นนี้นะ ดังด้วยรุ่นของเขาเองนะ ดังด้วยตัวเขาเองนะ สำหรับรุ่นนี้นะครับผม